ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive กันอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> รู้สึกช่วงนี้ติดเกมนี้มากเลย และเช่นเคยครับ เราก็กลับมาเล่นพี่เอกกันเหมือนเดิมนะ ส่วนเรื่องการเล่นเซอร์อะไรเนี่ยก็ต้องรอไปก่อนนะ เดี๋ยวกำลังดองคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับ กำลังซ้อมทีมไปอยู่นะ รอรับชมได้เลย สำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราตามไปรับชมกันเลยนะครับจวด เอาละรถกันเข้ามาแล้วในแมปสุสานรถเงื้อ ขี่พังประตูเลยแล้วกัน นี่ ซึม ซึม นี่เขาไม่วิ่งมาเปิดประตูเลยหรือไงเนี่ยฮะ หรือว่าสมัยนี้เขาไม่เปิดประตูกันแล้ว ไม่มาเปิดประตูจริงๆนะเนี่ย เงียบมาก มันเงียบไปหมด มันไม่มีใครมาเลย อ้าวเซฟพิธีไปแล้วหนึ่งพิธีจังหวะนี้ เดี๋ยวขอไปเยี่ยมหน่อยแล้วกันนะ สวัสดีวินี่พี่แป้งสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แป้ง พี่แป้งจะไปไหนพี่หยิบไม่ไหวแล้วเด้อ อุ๊ยมีสายสิญจน์ ไม่เห็นสายสิญจน์ มองไม่เห็นสายสิญจน์จังหวะนี้พี่แป้งโดด อยู่รีครับ ดักถ่ายไม่เอ่ย เอ๊ะน่าจะ skill กล้องยังไม่มาตอนนี้ ไม่ร้องไม่ร้อง พี่เอกบอกไม่ร้อง อ่ะยูรีวิ่งเข้าไป ปักธูปปักเทียน เอามุดนะโอเคดักท่อจังหวะนี้ซึม หลังแหก บอกเลยว่าหลังแหก กรีดไปหนึ่งช็อต อุดหูวิ่งไปดิ พยายามดักนะตอนนี้ เอาหาย ในตู้แหละ ตีล่อตีล่อในตู้แหละในตู้แหละนั่นไงว่าแล้วนี่เนี่ยกันแต่ออกแล้วยูริตุยทีเดียวตุยทีนี้ นะถ่ายก็ไม่โดนดิเงี้ยฮะเป็นไงสเต็ปสเต็ปจูด เข้าท่ออีกแน่เลยนะ โอเคดักครับจังหวะนี้ บอกเลยว่าดัก แอมดัก อ่าอ่าเข้าตู้อีกแล้ว ตีล่อรู้สึกเหมือนการตีล่อไม่ได้ผลในช่วงนี้ กีใส่หนึ่งดอก ซึมเอาตายกด อี ไม่ทันเลยเลิกคอขาดไป เมื่อกี้เห็นนิพาไปไหนแล้วเอ่ยอ่ะพี่แป้งอยู่นี่ปล่อยไปนิพาอ๋ออยู่ข้างบนโอเค จุดทูบแล้วลูกสิไปใส่ยี่ตีวืดตีวืดอีกเหรอ ต้องไปตีวืดตีวืดไม่ได้เอ้ย ซึมอ้าว เออ หวดให้เจ็บไปทั้งหัวใจ อ้าวยังไม่ลงอีกเหรอ ลงลงไปเอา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 เมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้ไม่ตีไม่โดนโอ้โหอุตส่าห์ยืนข้างๆกันแล้วเป็นเพื่อนกันเลยเมื่อกี้จังหวะนี้เขาเซฟไปสองพิธีแล้วบันไลแล้วครับมีแววว่าจะแพ้ เฮ้ยเอ้ามาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ใจหายหมด น้องนิพาวิ่งสวนอย่างนี้ไม่ได้นะลูก เอ้ยแปะยันเหรอ ยังไม่แปะเว้ย ตอนนี้ระแวงแล้ว เออการแตกออกแปะยันแล้วจังหวะนี้ต้องแปะยันแล้วต้องแปะยันแล้วเออ ผมว่าเขาน่าจะโดดแล้วล่ะมาดักเลยอ้าวไม่เจอ ดักว่าว เขารอแน่ๆ อ่านี่ไง เจ็บมากไหมลูก เอาพลาสเตอร์ติดไหมลูก จังหวะนี้เขาวิ่งเขาเซฟไปสามพิธีแล้วพี่น้องทำไงดีจังหวะนี้แต่ก่อนอื่นเลยนี่พาถึงคาดแล้วลูกซึมเข้าไปคอขาดบอกเลยว่าคอขาด อืมเมื่อกี้นี่ภาพค่อนข้างจะรุนแรงหน่อยนะทุกคนสำหรับคนที่เป็นเด็กนะอย่าไปหาทำนะทุกคนเอาคีย์บอร์ดฟาดเพื่อนไม่เอานะ จังหวะนี้ตรงนี้เขาโซนไปสองพิธีแล้ว อีกพิธีอยู่ไกลมาก ยังไม่ปักเลยนะตะปู อ่ะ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 พี่แป้งพี่แป้งสวัสดี พี่แป้ง จีบไปหนึ่งช็อต โดน skill ใบไปเลยครับจังหวะนี้ ซึม อืมดูซิจะรอดหรือไล่ พี่แป้งสิไปใส่ พี่แป้งอุ๊ยอ๋องอยู่นี่ แอบหลายใจครับ <laughs> เดี๋ยวไล่พี่แป้งต่อนะเราต้องไล่พี่แป้งนะครับ จังหวะนี้พี่แป้งยังไม่เจ็บเลยรู้สึกเขาชุบยูรีแล้วด้วย ตอนนี้พี่แป้งหายเอาอีกข้างล่างเข ใครมาทำพิธีพลาดวะเฮ้ย <laughs> ยูริเหรอ ยูริทำพิธีแตกครับพี่น้อง กี้ใส่พี่แป้งไปทีนึง ฟันฟันฟันไม่โดนโอ้ยเนาะ รู้สึกช่วงนี้แบบฟันพวกเซอร์ไม่โดนเลยไม่รู้เป็นไรอ่ะขออีกทีนึงเฮ้ยพูดมาแล้วมันศูนย์มันศูนย์แห้ง มีเกาะครับพี่ผมมีเกาะ โดดไหมโดดไว้เออยังโดน แขนยาวมากพี่แขนยาวมากพี่แขนยาวมากๆ เหมือนวิ่งไปพิธีนี้ อ่ะเห็นยูริหลายใจก่อนหลายใจ หลายใจไล่ที่ แล้วพี่แป้งก็หาย นี่เป็นผลจากการหลายใจนะครับอย่าหาทำเอ้ยเมื่อกี้อะไรแป๊บๆยูริเหมือนเดิมใช่ไหม อ่ะถ่ายไม่โดนอีกแล้ว เขาเป็นอะไรกับการถ่ายไม่โดนมาครับเนี่ย อุดหูวิ่งฮะอุดหูวิ่ง พี่อ๋องก็สวด มันหมูยไผสั่งใส่อัวดอกไอ้ เออ อุ๊ย การตันออกเลยเมื่อกี้ เอาการตันออกอีกแล้ว แล้วก็ตีไม่โดนนะประเด็น เออทีเดียวยูรินอนแล้วนะ ยูริ อ่าถ่ายไม่โดน <laughs> ลงไปนอนนะเนี่ยเอาไม่นอนเว้ยเอาเอานอน <laughs> โดนลงไปฆ่าตัวตาย ตรงนี้พิธีไม่มีใครนะ หาทางโน้นปักตะปูไปแล้วจังหวะนี้ ว่าแต่นั่นมันใครวะน่ะพี่แป้งเลย พี่แป้งพันไม่ได้ไหมครับพี่ ยีดอัดรูไปหนึ่งดอก จังหวะนี้ ยาไง พี่แป้งยาไง วนรถฮะจังหวะนี้เล่นเล่นวนรถ เอากระดก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จังหวะนี้เขาวิ่ง เขาวิ่งยาวๆ เขากระดกอีกแล้ว เอ็ม ร้อยเยอะจังเลย เอ็ม ร้อยเยอะไปแล้ว เอ็ม ร้อยเยอะเกินไปแล้วเขาหยิบไหวจังหวะนี้พี่แป้งหยิบไหวแล้วกันตันก็ออกเข้าจังหวะนี้ ไม่รอดหรอกพี่แป้งนะพี่แป้งพี่แป้งซีสบดิง อุ๊ย อุ๊ยเขาเสร็จไปแล้วหนึ่งพิธี แต่ไม่เป็นไรเราฆ่าพี่แป้งได้นะครับแล้วก็ยูริออกไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ยูริออกไปแล้ว ยูริไม่คิดจะให้กำลังใจเพื่อนเลยละเนี่ยมันจะชนะเราแล้วเนี่ยรีบออกไปทำไม โอ้ตรงนี้มีสายสิญจน์ต้องลงไปข้างล่างครับ ผมว่าพี่อ๋องสวดพิธีนี้อยู่แน่เลย อ้าวไม่เจอ <laughs> การคาดเดาที่มั่วมาก นี่พาน่ะอยู่พิธีโน้นแหละแต่เอ้ยนี่ไงพี่อ๋องเอ้ย กำลังว่าจะไปไล่นิพาเลยแต่เจอพี่อ๋องก่อนก็เอาพี่อ๋องก่อนละกันนะ <laughs> พี่อ๋องครับผมขอสักแผลหนึ่งสักแผลหนึ่งพี่ขออีกแผลหนึ่งพี่ขออีกแผลอีกนิดเดียวอีกแผลเดียวพี่ เอาเอาเอาวิ่งติดเอา <laughs> พี่เขาวิ่งติด มุดท่อมุดท่อสิพี่ มุดท่อไปเลยเอ้ย นั่นละ งั้นจังหวะนี้ก็ไปหานิพาก่อนเลยแล้วกันนะพี่อ๋องนะ อ้าวนิพาหาย เพื่อนอ๋ออยู่โน่น เขาเดินไปตอนไหนวะนะ สวัสดีครับชุบใครครับ นิพาลูก นิพาออกมาเร็ว ออกมาเร็ว เฮ้ยจะวับปั๊บเฮ้ยเดี๋ยว ตีไม่โดนได้ไง ตีไม่โดนได้ยังไง นี่บอล มีคนโดนนี่วอนแกงแล้วหนึ่งจังหวะนี้ <laughs> ขั้วไปหนึ่งดอก บอกเลยว่าไม่ไหวกับนี่วอนมากเลยวันนี้ อะไรกันก็ไม่แล้ว เดี๋ยวทำไมท่อมันอันนี้ไวยังเลยเนี่ยท่อมันคูดาวไว้ไว จังหวะนี้ขอดัก เดินเข้าไป วนรถเป็นหนึ่ง step วนรถเป็นหนึ่ง step ยังไง นี่พาหยิบมนก็คือเต็มหน้าโอ้โหแทบมองไม่เห็นครึ่งจอ จังหวะนี้หน้าขาวมาก ไอ้นี่พาก็หายตัวไปแล้วเอ้ยพี่อ๋อง พี่อ๋องช่วยพี่แป้งนะครับ เออ ตีพี่แป้งไม่เข้าตอนนี้เกาะพี่แป้งมี เอ้ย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  เออตีวืดไปหนึ่งทีเออตีวืดไปสองทีจังหวะนี้เกาะหมด ไม่นะ พี่อ๋องจะไปไหนพี่ พี่อ๋องสิไปใส่ พี่อ๋องสิไปใส่เข้าตู้เอาเสร็จไปอีกหนึ่งพิธีแล้วชิบหายแล้วเหลือพิธีเดียว เหลือพิธีเดียวเท่านั้น ทุกคนครับ เราจะแพ้ทุกคน เราจะแพ้อ้าวล่ออันนี้พี่อ๋องได้ไหม <laughs> ล่อพี่อ๋องได้เฉย อู้ตีวืด เฮ้ยพี่อ๋องเขาเอาอ่ะ พี่อ๋องเขาเอาอ่ะจังหวะนี้ พี่อ๋องเขาเอาหรือว่ากูตีไม่โดนเอง กูเริ่มไม่ไหวละกูสู้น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 ลายสู้นแหง ตอนนี้กูสู้นแหง พี่อ๋องพี่เออ ใส่จังบาทสบัว จังหวะนี้พี่อ๋องเข้าตู้ใช่ไหมเข้าตู้แล้วพังไปเลยแล้วกัน นี่การแตกออกแล้วพี่อ๋อง ตุ้ยนี่พายนี่เว้ย เราจะไม่ให้ใครสวดได้ครับเราจะไม่ให้ใครสวดทั้งนั้น เราจะไม่ให้ใครสวดไอ้ เด็กผีเอ้ย ตาย ตายแล้วหายไปไหนวะเนี่ย ผมว่าลงไปเฝ้าพิธีนี่จะดีกว่านะ เอ๊ะเห็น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 นะเห็นนะเฮ้ยทำไมพี่เอกหน้าแดง เมื่อกี้พี่เอกหน้าแดง นี่พาลูก นี่พาจะไปไหนลูกนี่พาสุขภาพดีมากเลย จีบไปหนึ่งดอก แต่ไม่ไล่นะ กลับไปเฝ้าพิธีเมื่อกี้เหมือนเห็นพี่แป้งนะเดินมา อ้าวหาย หายเฉย เอาพี่แป้งอยู่ข้างบน โอเค ทำไมพี่แป้งเดินวนวะ หาของเหรอพี่พี่หายาใช่ไหมพี่ พี่แป้งหายาเลยพี่ อุดหูวิ่งมาได้ยังวันนี้ โอ้โหแมวเขามียันด้วยนะนะ นี่ไงตีไปหนึ่งดอก จะใช้ยันเหรอพี่ จะใช้ยันเหรอพี่ พี่แป้งใช้ยันเหรอพี่ อ่าใช้ไปแล้วจังหวะนี้ ไล่บอกแล้วว่าไล่ยาวๆไล่ยาวๆอ่ะโดดลงไปแล้ว เอาอ๋องฟอนเล็บทำไมฟอนเล็บทำไมอ๋อง ตีวืด เฉียดหน้าอ๋องไปเมื่อกี้ พี่แป้งพี่แป้งว่าไง เอ๊ะจังหวะนี้การแตกออกการแตกการตาดอะไรไม่รู้ พี่อ๋องทำอะไรนะพี่อ๋อง พี่แป้งถึงคาดแล้วพี่ถึงคาดแล้วซึมเต็มหน้าพี่แป้งจังหวะนี้ชักกระเดวกระเดว <laughs> เมื่อกี้แป้งชักกระเดวทุกคน พิธีใกล้เสร็จหรือยังนะอ่าลั่นไปแล้วทีหนึ่งนี่พาลูก เมียสาวสีชมพูครับ เมียสาวเสื้อแชมพู สีไปใส อี ตอนนี้เฟดฮะเฮ้ยพี่อ๋องไม่ได้พี่ พี่อ๋องจะมาสวดไม่ได้พี่ ชู พี่อ๋องชูอาการแบบนี้ก็ พังไปดิครับ ชูพี่อ๋อง พี่อ๋องชู สิไปใส่ก็ไปเส สู้เส ไม่ต้องสวด บอกเลยไม่ต้องสวด ไม่ต้องสวดพี่ พี่อ๋องตายใช่ไหมพี่อ๋องตายนะพี่ พี่อ๋องตายนะพี่นิพาเห็นศพแล้วจังหวะนี้ นิพาเห็นแล้วนิพาเห็นฆาตกรแล้ว นิพาหนีนิพาจะไปแจ้งตำรวจ โอ้ แล้วก็หายไปเลย ผมว่าเขากลับไปสวดนะ อ่าไม่สวดไม่สวดจังหวะนี้หาของ หาของเลยใช่ไหมล่ะ น้องจะหาของไปทำไมลูก น้องอยู่คนเดียวนะ อามุทโทมุทโท เราก็ดักตามสเต็ปเหมือนเดิมครับเขาก็น่าจะเล่นรถเหมือนเดิมของเขานั่นแหละ คุณผู้ชมเห็นไหมครับเขาเล่นรถอยู่ตอนนี้ นะ <laughs> เขาจุกรถอยู่ตอนนี้ เขารอให้เราเข้าไปแล้วตอนนี้ อ่ะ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 มาสเต็ปสเต็ปสเต็ปหนังอินเดียสเต็ปหนังอินเดียเอ๊ะ วิ่งดักวิ่งดักวิ่งดักสเต็ปหนังอินเดีย แอะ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  สับขาหลอกเลยกันเย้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 ซาซาได้ได้สมาร์กาเฮ้ยเขาเล่นด้วยเขาเล่นด้วยไหม เขาเล่นด้วยอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะย่อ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  ยังไงยังไงสับขาหลอกเล่นสับขาหลอกเล่นมากไปก็ไม่ดีนะลูก จับมือกันก่อนจะรีบไปไหน หยิบไหวเอ้ยฟันไม่โดนครับจังหวะนี้ เขาฟาดสตันไม่โดน ยังไง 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 เอ้ยหนึ่งดอกตายนะทีนี้ตายนะตาย อุ้ยตายตายครั้งนี้ตาย ตายนะน้องน้องตายนะตายเลยนะ ครั้งนี้ตายนะ เอ้ยเว้ย โอ้หัวทะลุหัวทะลุกำแพง สุดท้ายก็เก็บเสียนะ ซีนนี้โคตรเท่เลยบอกเลย เดี๋ยวสามารถรอติดตามตอนเล่นเซอร์กับเพื่อนๆได้เลยนะครับตอนนี้กำลัง ซ้อมทีมนะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยและอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อติดตาม Home Sweet Home คลิปต่อไปนะ